คุณทำตรงนั้น โอ้ แป้ง แป้งไปทำอะไรตรงนั้น ตะกี้ อ่าไป record ดีกว่า โอ้ ห้องนั้น อ่าไป cargo bay นะครับผม อ๋อเปิดประตูห้องน้ำโชว์ไม่ต้องดอกไงล่ะ เติมน้ำมันอีกแล้วเวรกรรมเลย ใครเดินตามเรามาปะวะ เฮ้ยมีคนลูดเสาลงมาวะ ไอ้เชี่ย เครื่องบินแม่ง โอเคผมจะต้อง โอ้ คือประตูมึงนี่นะ โอเค
โอเค
สิ่งที่เราต้องทำก็คือสิ่งนี้ อึ๊บ อุ๊
ยามอยู่ดีกันไหม
ผมกับพี่แป้ง
เอ้า
อะไรกันครับเนี่ย
ผมไม่เคยมีปัญหากับพี่จุ๊บแจงมาก่อนนะไม่เกี่ยวนะครับ
แกงบอกว่า แค่อยากลองผมเฉยครับ
อะไรนะ
พี่ลงมาแก้แก้ไฟพี่ลงมาแก้ไฟข้างล่างแล้วเจอปลาเข้ามา
ล้างศพบ้าเปล่าใจร้าวล้างศพบ้าเปล่า
เออล้างศพหรือเปล่าสะอาดแล้วเนี่ยสะอาดละ
ผมอยู่กับพี่แป้งครับผมครับ
เฮ้ยเฮ้ยพี่อยู่ในห้องอาวุธเมื่อกี้
ใช่พี่พี่
ใช่ใช่
ผม
เกลียดกันแหละเกลียดกันแหละพี่เห็นอเล็กด้วยพี่เห็นอเล็กพี่พี่พรูฟไม่ได้อเล็กหนึ่งแมตช์
พี่เถอะพี่ผู้เถอะพี่ผู้เถอะ
แป้ง
พี่ผมปลอดภัยครับพี่
ผมไม่เห็นใครเลยเพราะผมอะลูดบันไดอยู่ลูดขึ้นลูดลงมา
จะลูดคนละลูดเล่นทำไมวะ
ลูดจนขาหนีบแดงหมดแล้วมั้งตอนนี้
มันหนุกดีนะเว้ยตรงบันได
มันสูงอ่ะมันสูงดี
มันหนุกดีอ่ะของเล่นใหม่อ่ะ
นึกถึงวัยเด็กไงว่าวัยเด็กเราเคยเล่น
อ๋อ
ชีวิตเราที่เกินไปก็เลยมาเล่น
ไอ้ไม้ไม้รู้ไอ้ใจร้าวรู้ว่าว่าเป็นวิญญาณมันก็รูดได้นะลองดู
เฮ้ยไม่จริงเหรอ
จึงต้องลูดถึงกับวิญญาณ
เท่าไหร่
เออลองดูไหมลองดูไหม
ลองลองดูดิ
อ่า
เมื่อกี้จำไหม
เฮ้ยอุ้ย
อุ้ย
เกือบ
มีนัวไปสามว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยกู skip นะกู skip นะ
ผม skip เหมือนกัน
ผม skip เหมือนกันผมก็ skip เหมือนกันผมไม่ทำอะไร
พี่โหดพี่โหดพี่โหด
เอ่อผมต้อง engine room ดิวะ นี่แล้วเติมน้ำมันไปดีเลยมาถึง เออ ทีนี้เราก็ต้องไป เอ่อโอ้ ต้องรูดบัตรเกียรติการรูดบัตร โอ้โห too fast เร็วช้าขนาดนี้ too fast บ้าปะวะ โอเค ทางนี้ครับรูดลงไป สิ่งนี้ที่เรายังไม่ได้ทำ โอเค แล้วก็สิ่งนี้ฮะ อันนี้เขียนว่าอะไรวะ please plus ที่เราจะไปหัวยานก่อน ไล่ให้มันแบบปาดทีละนิด ปาดไปทีละส่วน แต่ตอนเนี้ยยังไงสิโอ้มีสมบัติโอ้ยสามห้าสามสามหกโอเค เรียบร้อยเรียบร้อยครับ โอ้มีหุ่น Among Us มีเพชรด้วย quest กูอยู่ตรงไหนแล้วก่อน มีพงมีเพชรเนี่ย อ๋อ อ๋อ ต้องแต่งตัวให้มันเหรอ โอเค แว่น เสื้อใน ขอบคุณครับ ทีนี้เราไป meeting room นะฮะ อืม มีใส่เสื้อใน มีแต่งตัวให้ Among Us ด้วยนะ หมายเลขถึงเราก็คือ ศูนย์ แปด สาม สอง ห้า ขอบคุณครับ ก็ยังมีอยู่ที่ cockpit อยู่นะฮะ cockpit คือหัวยานนะครับ ไม่ใช่แต่ cockpit เหมือนกับห้องแต่งตัวห้องรับรองประมาณนั้นอะ
ผมมีข้อมูลผมมีข้อมูลผมมีข้อมูล
ยังไงครับยังไงครับ
อะไร
ขอข้อมูลขอข้อมูลก่อนพี่ก็มีข้อมูลเหมือนกัน
ผมได้ไปอ่านบทความทางวิทยาศาสตร์มาพี่
โอ้โห
เขาบอกว่าถ้า impostor ปิดประตูอ่ะเราอ่ะจะต้องใช้การ์ดในการรูดบัตรเปิดประตูถูกไหมครับพี่
ถูกต้องครับ
ใช่
เมื่อกี้พี่กิตไปกับพี่ป๊อปแล้วพี่ป๊อปก็ตายแล้วประตูก็ปิดผมแอบอยู่ในห้องน้ำ
ไม่ใช่ผมไปอีกทางนึง
อ่ะไหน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 ขอข้อมูลแป้งบ้าง
ผมไปแก้ผมไปแก้นี่มาดิกเตอร์มา
ผมเออขอขอข้อมูลผมนิดนึงนะครับ
ครับ
คือก่อนหน้านี้เนี่ยแป้งก็กำลังจะเดินไปที่ห้องแถวห้องน้ำและคราวนี้แป้งก็สวนทางกับ Double K และพอไปข้างในปุ๊บเจอศพปางครับผม
อ้าว
มีศพอยู่ข้างในเหรอพี่แป้ง
หมดเลยไม่รอแล้วหมดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่แป้งฟังผมก่อนนะตอนแรกอ่ะผมกับพี่แป้งอ่ะเราเราลืมตาเกิดมาพร้อมกันในจุดที่อยู่ด้วยกันตัวซ้อนกัน
ลืมตาเกิดมาพร้อมกันแต่เรามีจิตใจที่สะอาดไม่เท่ากัน
เฮ้ยพี่พี่ พี่มองตาผมตาผมแบบเป็นผู้บริสุทธิ์มากเลย
แต่แกเป็นสระอีฉันไม่เชื่อใจคนสระอี
คือผมอ่ะคือผมอ่ะจะเปิดประตูตรงนู้นแต่แล้วพี่แป้งอ่ะก็เดินออกไปเว้ยตอนแรกผมก็คิดอยู่ว่าไอ้ประตูตรงนี้มันเปิดยังไงวะผมงงอยู่เว้ย
อ๋อ
พี่แป้งก็
ทำแบบใส่ด้วย
แล้วเราก็เดินมาเจอกันอีกรอบนึงจำได้ป่ะพี่แป้งพอเราเดินมาเจอกันผมก็ไม่ทำอะไรพี่แป้งเลยนะถ้าผมจะฆ่าพี่แป้ง
แกแกไม่ทำอะไรฉันแต่แกทำถ้าแกฆ่าน้องสาวฉัน
ไม่ทำพี่ทำน้องแทน
ผมไม่รู้ว่าตรงนั้นมีศพด้วยซ้ำพี่พี่ให้
เอาใครเอาใครก่อนดีกว่า
พี่ผมมีสแกนพี่ผม
เอาให้เอาให้ชัวร์ๆเลยคือพี่กิตก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเป็นผมได้ไง
พี่
ผมไม่รู้เรื่องเลย
เชื่อคนง่ายด้วย
ผมมีความผิด
เชื่อคนง่าย
ประตูมันปิดทั้งยานอ่ะพี่กิตอาจจะไม่ได้เป็นก็ได้พี่
หูเบาอยู่แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
หูเบาอยู่
อยู่ไหน
หูเบา เอ้า
อะไรกันเนี่ย
อะไรเนี่ย
ใช่เกือบบิน
ทุกคนไม่ต้องกลัว
ผมมีสแกนๆมาสแกนกันมาสแกน
คุณคุณนี่หูเบากันจริง
พี่กิตแล้วพี่กิตกับ DoubleK
โอ้บริกบริก โอเค อุ้ย เยอะจังวะสวนใครบ้างวะเนี่ย แอนแอน แอนแอนฝั่งไหนวะเนี่ย โอ้สายไฟผมต้องท่อมอีกสามจุดน่ะ น้ำลายจะไหล ขอไปอยู่ใกล้ๆเถอะจะได้แบบโอ้ไม่ไม่รู้สึกไม่ใกล้ละ รู้สึกไปนู่นเลยครับผม จะมองไม่เห็นศพก็เพราะงี้แหละเพราะต้องเปิด map ตลอดเวลาขนาด map เก่านี่ผมยังต้องเปิด map นะผมชอบดูว่ามันอยู่ตรงไหน จะได้เดินไปโหข้างบนสุด อะไรอ่ะ ไปไปไปบนสุดบนสุด แหมได้อยู่ แล้วเราก็ quest เสร็จนะครับ เรียบร้อยครับ complete คอม sabotage ว่ะ เราต้องไปซ่อมคอม เพื่อให้เห็น quest ว่า มันเท่าใดแล้ว โอเคเสร็จหมดแล้วครับ เรียบร้อยครับผม ห้อง Security อยู่ไหนวะ โอ้ล่างสุดเลย นี่อะไรอ่ะ น่าจะเป็นผ้ากางเกงในของคนที่หลุดออกมา ส่วนสีดำไป Security เหรอ ลงห้องนั้นก็ได้ เฮ้ย
ดีใจจังที่ทุกคนเอาเจอศพ
ผมมีข้อมูลที่เยอะมากครับ
อะไรอ่ะ
ยังไงครับยังไงครับ
เดี๋ยวให้คนอื่นพูดก่อนนะผมเก็บไว้แบบว่าเป็นแบบจุดแบบ
โอ้โหหล่อเท่เลยอ่ะ
อ่าผมอ่ะ
แก้คอม
เดี๋ยวก่อนนะ
ครับผม
ผมเจอศพแต่ว่าผมกดไม่ทันแป้งกดหน้าตัดตัดตัดหน้า
หมดละ
ตอนนี้
ให้ให้ให้พี่แป้งให้ข้อมูลก่อนก็ได้พี่
อ่าข้อมูลของพี่ก็คือพี่เจอพี่กิตบ่อยมาก
เอ้า
เอ้า
ก็เดินทำ quest ก็ต้องเจอแต่สิ
ไม่หรอกพี่กิตอะทำตัวนิ่งเฉย
เฮ้ย
และพยานปากสำคัญของเราได้ตายจากเราไปแล้วนั่นก็คือ เอฟ บี ที เอ็ม พี เขาได้พูดคำสุดท้าย
ว่า
ก่อนที่เขาตายว่าพี่กิตคือฆาตกร
พี่ไม่ได้ทำอะไรเลยแป้งทำ
ผมเห็นด้วยผมเห็นด้วย
ผมบอก
แต่ณจุดจุดนี้เราจะไปให้ฆาตกรคนที่แป้งเห็นไม่ตายไม่ได้
พี่แป้งฟังผมนะพี่แป้งผมไม่อยากให้พี่แป้งเอาผิดกับพี่พี่พี่เขินเลยนะถ้าพี่เอาผมออกอ่ะผมบอกเลย
ไม่เป็นไรพี่เอาเขิน
งั้นพี่แป้งไม่ต้องกลัวพี่ผมพร้อมเขินแน่นอนไป
ไม่ไม่ไม่
ที เอ็ม พี ตายอยู่ในห้อง Armory นะครับหน้าห้อง Armory ผมบอกแค่นี้
คือ
ไม่พูดหรอกสองคะแนน
เราเอาพี่กิตออกก่อนพี่กิตอ่ะเป็นชัวร์เพราะว่าอเล็กบอกว่าพี่กิตเป็นถูกป่ะและอเล็กก็ตายเราต้องเอาพี่กิตออกก่อน
ผมเดิน
พี่กิตเป็นพี่กิตเป็นจริงๆแกบอก
เดี๋ยว
อะไรวะน่ะ
เฮ้ย
อะไร
ไม่พี่พี่กิตพี่กิตไม่ได้เป็นพี่กิตอยู่ในส้วมข้างห้องผมไม่น่าเป็น
ทุกคน Double K เป็น
เอา
ความสามัคคีอยู่ที่ไหน
โอ้ตายห้อง meeting room อยู่ไหนวะ
ผมกดเดินไม่ได้ <laughs> ผมกดเดินไม่ได้
ข้างบนสุดข้างบนสุด
ช่วยด้วยผมติดบั๊ก
อะไรกันวะ
อะไร
ผมผมผมติดบั๊กเดินไม่ได้
เอาทำไมล่ะ
เคนายพยายามจะวิ่งไปไหนเราเห็นนะนายพยายามจะไปไหน
เราจะไปยืนยันตัวตนกับพี่แป้งว่าเราเป็นผู้บริสุทธิ์
ยืนยันหรือไปฆ่า
ไม่ทุกคนขอเชื่อแป้งสักครั้งเอา Double K ออก
พี่แป้งพี่พี่แป้งจะผิดหวัง
คือเมื่อกี้ผมผมลืมเปิดไมค์ผมผมบอกว่า ที เอ็ม พี ตายอยู่หน้าห้องอาวุธ Armory แต่ผมกดโหวตไม่ทันเพราะว่าแป้งมันกดติ๊งหน่องก่อน
เมื่อกี้ใครโหวตแป้ง
ฮะ
มีด้วยเหรอ
เมื่อกี้ใครโหวตหนูหนึ่งจึก
ต้องเคอยู่แล้วพี่
ผมโหวตอีวา
เมาพี่คือแน่นอนเชื่อผม
ผม
ไม่ใช่เมื่อกี้ผมโหวต
สคริปต์
เอางี้ เราโหวต DoubleK ก่อนพอเสร็จปุ๊บเราโหวตพี่กิตต่อแล้วพวกเราจะชนะทุกอย่างจะจบ
ไม่มันไม่จบพี่
เฮ้ยทำไมอ่ะ
ไม่เขินแน่นะ
ทุกอย่างจะจบ
พี่แป้ง
เฮ้ยเหลือหรือหรือใจเรากับพี่หมายวะ
แป้งพลาด
อะไรวะ
คุณคุณพลาดแน่
พี่แป้ง
แป้งพลาดนะพี่
ผม
ใจเราพี่เชื่อใจเราได้ใช่ปะ
พี่ปั๊มขี้อยู่ในห้องน้ำ
ใจร้าวงูพิษ
พี่พี่เหมือนภาพภาพจำอันเก่ามันกลับมาร้อยล้านเปอร์เซ็นต์แล้วพี่ก็โดนค่ะ
พี่ใจร้าวงูพิษ
ตั้งแต่เริ่มเริ่มเกมมาผมก็ขัดส้วมอยู่เลยนะผมกดที่ประตูเปิดปิดเปิดปิดตรงส้วม
เออเห็นพี่ก็พี่ไปปั๊มส้วมอยู่
ไม่มีประโยชน์เลย
ใช่เห็นปะผมว่ากับพี่กิตอะคิดว่าไม่น่าใช่พี่เพราะเราเป็นคนรักส้วมเหมือนกัน
งั้นเอางี้
ผมผมมารักกว่า
แป้งเป็นใจร้าว DoubleK ก่อน
เดอะเคก่อนพี่เชื่อผม
ต่อไปพี่ไม้พี่ไม้ต่อ
เอาเกี่ยวอะไรกับพี่อะ
พี่เมื่อกี้ผม
มั่วชิบหาย
ที่อยู่ในส้วมเป็นคนดี
คุณบอกผมคุณจบแพ้คุณแพ้นะ
ส้วมเลยเมื่อกี้ไม่ใช่ผม
เอาดูว่าเกมเกมมันจบไหมผมพูด DoubleK
เรียบร้อย
เกมจบไหมเกมจบไหมเกมอาจจบ
bye bye
ไม่ไม่ไม่ถ้ามันจบคือเราแพ้นะถ้าเราโหวตผิด
เดี๋ยวนะกัน
เอาถูกไว้ อะไรอยู่เนี่ยโหวตถูกโหวตถูกโอ้ อู้ผมอยู่ตรงนี้พอดี ท่านผู้ชมครับ ผมนี่เสร็จแล้วนะผมคือผมทำอะไรก็ได้ตอนนี้ผมชิลมากเลย โอ้ โอ้ ตกใจ โอ้ คุณทำตรงนั้น โอ้ แป้ง แป้งไปทำอะไรตรงนั้น ตะกี้ แป้ง มัน มันไม่ มันไปทำอะไรตรงนั้น
เราจะพาทุกคนไปดูสถานที่ที่เรียกว่าไททานิก สัญญาณอ่อนเหลือเกิน พี่ไม้ไปไหนอะ พี่ไม้ พี่ไม้ไปไหนเอ้า โอ้กดผิดกดผิด เฮ้ย โอเคโอเค อัพโหลดเสาสัญญาณก่อนอัพโหลดไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆตอนนี้เราต้องใจชื้นใจชื้นเข้าไว้ ฮึบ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 ใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้วทุกคน ฮึบ ไปนะ อะไรกันครับเนี่ย
เฮ้ย
โอ้เจ็ด
เฮ้ย
อะไรกันครับเนี่ย หนูกำลังต่อเสาสัญญาณอยู่
พี่แป้งเจอศพที่ไหนพี่
เออตรงไหนเจอไหน
อยู่ตรงไททานิกเลย
ไททานิกข้างล่างใช่ไหม
โอ้
พี่กิตร้อยเปอร์เซ็นต์ผมไม่ใช่
บ้าผมมาจาก
ผมพี่ทำผมแบบนี้
ผมมาจากหัวยาน
ก็ไททานิกอยู่หัวยานพี่
ไททานิกมันอยู่
เหมือนเดิมหัวยานไททานิกเหมือนเดิมเชื่อกันได้
ปวดหัว
ทำไมพวกแกสองคนไม่ฆ่ากันวะ
ผมเป็นคนดีพี่
ผมคนดี
พี่กิตพี่กิตเป็นปะ
เป็นคนดีครับ
ผมว่าพี่กิต
ไม่มี
เชื่อป่าวว่าพี่กิตเจอผมแต่พี่กิตไม่ฆ่าผมว่าน่าติด cooldown เพราะเพิ่งฆ่า
ไม่
แน่นอน
ใช่ไม่ใช่ผมมาจากหัวยานผมไปทำ quest ไอ้ตึกแต่งตัวตุ๊กตา
ประเด็นคือถ้าครั้งนี้แป้งเลือกผิดคือแป้งโง่เลยนะ
พี่แป้ง
เอ็ดเว
อะไรวะเนี่ย
พี่แป้งจะไม่มีภาพจำเดิมๆที่ที่ผ่านมาร้อยล้านเปอร์เซ็นต์แต่นี่ผมบอกแล้วพี่กิตพันล้านเปอร์เซ็นต์ครับ
พี่กิต
ไม่
ไม่พันล้านเปอร์เซ็นต์คือมันน้อยน้อยกว่าร้อยล้านเอ้ยมันเยอะกว่าร้อยล้านกว่า
เยอะกว่าพี่
แป้ง
ไม่ใช่
แป้ง
มาจากหัวเรือ
งี้แป้งให้ทุกคนตอบคำถามแค่หนึ่งคำถามถ้าทุกคนตอบคำถามนี้ได้ แป้งจะโหวต แต่เราเป็นปะ
ไม่เป็นครับ
พี่กิตเป็นปะ
ไม่เป็นผมเป็นคนดี
นี่แหละคนเลว
โอ้ยช่วยด้วย
ข้างหลัง
พี่เชื่ออเล็กนะถ้าพี่ตอบผิดหมายความว่าอเล็กนั่นแหละทำให้พี่ตอบผิดพี่กิต
อย่าโยนมาที่ผม
เร็วเร็ว
พี่เรา
เร็วเร็ว เร็วเร็ว
รักส้มเขาเลือกกันแบบนี้
ไอ้แป้ง
ผมก็แค่ทำ quest ส้วม
พี่กิต
เออ
ไม่ทำอย่างนี้
เออ
เออ
พี่กิตเป็นไอเคชัวร์เลย
พี่กิตใช่ไหม
เย้ ถูกครับพี่
ถูกไหม
เออ โอ้โห
พี่กิตไปฆ่าพี่ป๊อปมานี่เองถึงฆ่าผมไม่ได้
พี่แป้ง
มันเป็นภาพจำเดิมพี่
มากอ่ะพี่แป้งแบบเดิน
เก่งมาก
ผมแม่งยังปวดหัว ผมกำลังยืนเฝ้าแป้งอยู่ห่างๆ แล้วผมตะกิดตะกิดก็เดินมาเสียบหลังผมตายไอ้แป้งก็ยืนเหม่อมองฟ้าอยู่ตรงนั้น
ยังไม่ได้ทำแม้แต่ quest เดียวเลยเว้ยแล้วโดนเคเคเสียคือเกลียดกันแหละดูออกเกลียดกันแหละ